ก็เป็นคลิปจริงนะคะ ที่คุยกันเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วที่บอกว่าโอ้เนี่ยไม่ยอมได้ยังไงเนี่ยไทยก็คือ แบบยอมแล้วนะท่านฮุนเซนโกรธที่คลิปแม่ทัพภาคสองออกมา แล้วก็ว่าออกไปนะคะ ว่าเรื่องว่าไม่ยอมถึงลบก็ลบอะไรนั่นนะคะ
กำลังเป็นคลิปว่อนโซเชียลเลยนะคะ กับคลิปเสียงของนายกอุ๊งอิ๊งได้พูดคุยกับฮุนเซนผ่านล่ามเรื่องความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา ก็ทำให้ทางนายกต้องรีบออกมาแถลงผ่านสื่อและยอมรับว่าเป็นคลิปเสียงของตนคุยกับฮุนเซนจริง ซึ่งเป็นการคุยกันเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา พร้อมระบุว่าทราบข้อมูลจากล่ามว่าฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชา โกรธแม่ทัพภาคที่2 ซึ่งตนได้คุยกับฮุนเซนว่าทั้งไทยและกัมพูชาเป็นคู่ขัดแย้งกัน ในตอนนั้นจึงมีการพูดในลักษณะนี้ ขออย่าถือสา โดยพยายามทำความเข้าใจในเรื่องที่ฮุนเซนโกรธ ซึ่งเป็นการพูดคุยผ่านทางโทรศัพท์แบบส่วนตัว จึงมองว่าไม่ควรนำมาเปิดเผย เพราะเป็นเรื่องการเจรจาต่อรองกัน ซึ่งตนมีจุดมุ่งหมายที่จะรักษาไว้ซึ่งความสงบสุขและอธิปไตยของไทย จึงคุยด้วยความนุ่มนวลระหว่างพูดคุยไปได้ครู่หนึ่ง ตนไม่แน่ใจเรื่องไทม์ไลน์ของกองทัพเป็นอย่างไร เขาขอให้ประเทศไทยเปิดด่าน จึงตอบไปว่าได้ และเสนอให้เปิดพร้อมกัน แต่ทางฝั่งกัมพูชาไม่ยอม ซึ่งเราพยายามเจรจาอย่างละมุนละม่อม แต่ก็ยังไม่สามารถตกลงกันได้ จึงแจ้งไปว่าจะขอปรึกษากระทรวงกลาโหมก่อนให้คำตอบในวันที่มีการประชุมที่บ้านพิษณุโลก จากนั้นฝ่ายกัมพูชาได้โพสต์ว่าจะปิดด่านทั้งหมดซึ่งประเด็นนี้ตนคิดว่าไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลย
ก็เป็นคลิปจริงนะคะ ที่คุยกันเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้ววันอาทิตย์นะคะ แล้วก็ ดิฉันเนี่ยได้ทราบข้อมูลมา ก็คือจากคนที่แปลนั่นแหละ คนที่เป็นล่ามนั่นแหละค่ะ ว่าทางกัมพูชาทางท่านฮุนเซนเองเนี่ย โกรธแม่ทัพภาคสองที่ได้พูดที่คลิปออกมาก่อนหน้านั้นนะคะ โกรธอะไรเงี้ย ดิฉันก็โอเค เข้าใจ ก็พอคุยกันดิฉันก็บอกว่า เนี่ยในเมื่อ ท่านแม่ทัพภาคสองพูดอย่างเงี้ย ในเมื่อเราอ่ะทั้งไทยกับกัมพูชาก็เป็นฝั่งตรงข้ามกันปะทะกันอยู่แล้วเนี่ย ในตอนนั้นเนี่ย มันก็ต้องพูดแบบนี้แหละ ก็อย่าไปถือสาเลยอย่าไปคิดเลย คือพยายามจะทำความเข้าใจก่อนว่าเขาโกรธเรื่องนี้นะเขาโกรธแล้วก็เป็นเทคนิคในการพูดหลังไมค์หลังบ้านเนาะ ที่เป็นการพูดแบบ private conversation นะ เป็นคุยโทรศัพท์กันเป็น มันก็ไม่ได้ควรจะเอามาเปิดเผยนะ เพราะว่ามันเป็นการเทคนิคในการคุยกันการเจรจาต่อรองนะคะ ก็ดิฉันก็รู้สึกว่า ดิฉันทำตามเขาเรียกว่าอะไร มีจุดมุ่งหมายมีประเด็นที่จะ รักษาไว้ซึ่งความสงบสุขของบ้านเมืองนะคะแล้วก็รักษาอธิปไตยของเราไว้แล้วก็ประโยชน์สูงสุดกับประเทศชาติกับพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันก็คุยด้วยความซอฟต์นะคะความนุ่มนวล ก็จริงๆแล้ว เวลาที่ คุยกันส่วนตัวเนี่ย แน่นอนว่าก็เรียก uncle เรียกหลานก็เหมือนคนในครม.นี่แหละค่ะทำงานมาตั้งแต่รุ่นของคุณพ่อนะคะเรียกอาเรียกลุงเป็นปกติ นะคะแล้วก็ได้มีการคุยกันว่าจะยังไง ระหว่างคุยไปสักพักเนี่ยดิฉันก็ไม่แน่ใจเรื่องของไทม์ไลน์ว่า ของกองทัพเป็นยังไงดิฉันก็บอกว่า เขาก็บอกให้เปิดด่านอ๋อได้เลยเปิดพร้อมกันไหมจะได้เหมือนกับแสดงความสันติภาพว่าเราจับมือปุ๊บ แล้วเปิดพร้อมกันนะคะแล้วเขาก็ไม่ยอมฉันบอกว่าโอ้เนี่ยไม่ยอมได้ยังไงเนี่ยไทยก็คือ แบบยอมแล้วนะไม่ได้แบบต่อสู้ไม่ได้ฮึดฮัดอะไรขึ้นมาซะหน่อยก็คือพูดให้เขารู้สึกว่าโอ้ยเราก็ไม่เห็นทำอะไรเลยทำไมเขาถึงต้องแบบว่า ไม่ได้ต้องไทยเปิดก่อนเดี๋ยวรอ5 ชั่วโมงแล้วเขาจะถึงจะเปิดตามเขาเป็นลูกผู้ชายนะอะไรเขาบอกเขาจริงๆแปลก็ไม่หมดเนาะเขาเป็นลูกผู้ชาย อะไรนะเขาคำไหนคำนั้นอยู่แล้วอะไรคะดิฉันก็บอกว่าฉันก็ไม่แน่ใจฉันก็บอกว่าเดี๋ยวขออนุญาตปรึกษากับทีมทางกลาโหมก่อนเพื่อที่จะให้คำตอบพรุ่งนี้ คือวันที่มีประชุมวันที่บ้านพิษณุโลกใช่ไหมที่นักข่าวไปเจอกัน พอประชุมเนี่ย ยังไม่ทันเลิกเลย ก็มี Facebook ออกมานะคะท่านฮุนเซน Facebook ออกมาว่า ถ้าประเทศไทยไม่เปิดด่านภายใน24 ชั่วโมง จะ ปิดด่านหมดเลยใช่ไหมคะ อันนี้แหละที่ฉันรู้สึกว่าอ้าวทำไมไม่เหมือนที่คุยกันไว้นะคะ ดิฉันพยายามจะพูดด้วยความใจเย็นนะคะเพื่อที่จะอยากทราบจริงๆว่าเขาต้องการอะไรว่าอะไรบ้างที่ เราอยากจะทำเพิ่มเติมให้ไหมหรือยังไงหรือจะคุยกันยังไงดีให้เกิดการต่อรองและเกิดสันติภาพไม่ต้องมีการเสียเลือดเสียเนื้อกันอันนี้คือความตั้งใจนะคะที่ไม่อยากให้คนไทย ไปหลงกลตรงนี้นะคะเพราะอันนี้ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าโอ๊ยจริงๆเราเนี่ยแบบทะเลาะกันกันไม่เลยค่ะประโยคแรกที่ดิฉันพูดเนี่ยดิฉันต้องการจะแสดงความเข้าใจเขาก่อนเพื่อที่จะให้เขาบอกความต้องการของเขาว่าอะไรเหรอที่จะทำให้ประเทศชาติสงบสุข อะไรเหรอที่จะทำให้ตรงการปะทะตรงเรื่องอาวุธเนี่ยมันจบลงสักที ดิฉันก็อยากรู้ดิฉันก็ใช้ความสามารถในการที่คุยแล้วก็บอกว่ายังไงโอ้โหเนี่ยเอาเถอะยังไงให้ดิฉันกับ เพราะดิฉันไม่ยอมที่จะเปิดด่านอย่างเดียวไงบอกว่าถ้าจะเปิดเนี่ยเปิดพร้อมกับคุณมาเน็ตก็ได้ ดีไหมจะได้แบบเป็นความสัมพันธ์ร่วมกันว่าโอเคเราเลิกทะเลาะกันแล้วนะเปิดด่านร่วมกันอันนี้คือความตั้งใจนะคะแต่ท่านไม่ยอม
ล่าสุดแพรรี่ไพรวัลย์อินฟลูเอนเซอร์คนดังก็ได้โพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นทันทีโดยบอกว่าถ้าท่านลำบากใจในการบริหารประเทศเพราะท่านดันมีศักดิ์เป็นหลานสาวของพวกหอกข้างแคร่ซึ่งดูเหมือนว่าเขาก็ไม่ได้มีความให้เกียรติและเกรงใจท่านเท่าไหร่ท่านก็ยุบสภาแล้วให้คนอื่นมาจัดการเถอะค่ะ ท่านก็รู้ว่าสิ่งที่ฮุนดุยทำก็เพื่อคะแนนนิยมของตัวเองไม่ได้เพื่อมิตรไมตรีหรือความจริงใจอะไรแล้วท่านยังจะไปเป็นตัวตลกเป็นหมากในเกมให้เขาอีกหรอคะ เสียเหลี่ยมอีฮุนดุยแล้วค่ะอย่าเห็นขี้ดีกว่าไส้อย่าเห็นความสัมพันธ์ส่วนตัวดีกว่าบ้านเมือง